กำลังจะเปิดบริษัททัวร์ทททบังคับว่าคุณจะต้องทำประกันอุบัติเหตุนักท่องเที่ยว แบบนี้ทำประกันแบบไหนดีช่วยแนะนำหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้ชาจะแนะนำให้จากคุณวุฒิทัวร์นะคะเขาบอกว่าเขาทำทัวร์ครับกำลังจะเปิดบริษัททัวร์แต่ททบังคับให้ทำประกันแนะนำหน่อย ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมคะ การที่ทททบังคับให้กับคุณในการทำประกัน ข้อดีก็คือในกรณีที่ลูกค้าของคุณเข้ามาใช้บริการของคุณ แล้วเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการเล่นกิจกรรม ประกันจะมาช่วยคุ้มครองให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นการตุยก็ตาม ทั้งหมดนี้ประกันช่วยคุณทั้งสิ้น และนี่คือผลบังคับที่ทำให้คุณจ่ายเงินแค่ไม่กี่ตังค์ ฉะนั้นเวลาทำประกันประกันยังไงคะ เวลาประกันเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปคุ้มครองยังไงคะ ทุนประกัน หนึ่งล้านบาท ค่ารักษาพยาบาล ห้าแสน ตามทุนประกันที่ทททเขาบังคับ เมื่อไหร่ที่คุณทำเสร็จเรียบร้อย คุณก็เอาหน้าตารางกรมธรรม์ไปยื่นให้กับทททเพื่อขอจดใบอนุญาตในการจดทะเบียนท่องเที่ยวของคุณนั่นเองค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณบอกว่าปีนี้ของคุณเป็นท่องเที่ยวภายในประเทศ และอีกปีหนึ่งบังเอิญคุณจะเป็นให้นักท่องเที่ยวทัวร์ออกนอกประเทศ ประกันอุบัติเหตุนักท่องเที่ยวที่คุณทำกับเรา คุณไม่ต้องกังวล ไม่ต้องปรับเปลี่ยน ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรค่ะ เพราะประกันของเราคุ้มครองทั่วโลกเห็นไหมคะ นี่คือข้อดี ฉะนั้นเวลาคุณจะทำประกันกับเรารู้ไว้เสียว่าทำประกันประกันคุ้มครองทุนประกัน หนึ่งล้านบาท ค่ารักษาพยาบาล ห้าแสน บาท มีเกี่ยวกับเรื่องของท้องเสียให้ด้วย เกี่ยวกับเรื่องส่งอัฐิกลับเมืองไปด้วยเหมือนกันนะคะ และเพิ่มเติมไปกว่านั้นของเราราคาเดียวคุ้มครองทั่วโลก อยากรู้รายละเอียดทักมาค่ะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้ว่าประกันคุ้มครองแบบไหนคุ้มครองอย่างไร อย่างน้อยทำประกันจะไม่ผิดหวังและก็เชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าเราบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทักมานะคะ แต่วันนี้ขอให้คุณโชคดีก่อน คุณวุฒิได้คำตอบไปแล้วนะคะ โชคดีค่ะ